โอ้ อรุณสวัสดิ์น้องตุ่น
สวัสดีพี่ดรีม
มีอะไรน้อง
เอาพี่ทำไมพี่แหม่มไปไหนล่ะ
อ๋อ พี่แหม่มใช่ไหม เขาไปซ่อมตัวเองอยู่ เดี๋ยวก็กลับมา มีอะไรหรือน้อง
เออน้องจะไปเล่นที่นอกบ้าน
อ๋อ ไปได้แต่ระวังตัวเองด้วย และน้องอย่าไปไกลนะ
ได้พี่
โอเค ขอให้น้องโชคดี บ๊ายบาย
บายบายพี่ดรีม
A few moments later.
มึงเอาไร
เอาโรตีหนึ่งห่อครับ
จ่ายมาร้อยยี่ไม่แพง
เอาตามปกติแล้วโรตีขายไม่แพงไม่ใช่เหรอ
จะตั้งราคายังไงก็เรื่องของกู ถ้าไม่พอใจก็ไปร้านอื่นไป
ไอ้หนูลืมอะไรหรือเปล่าสิ่งที่สำคัญ
เออ ไม่รู้ครับ
มึงไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษมา สามร้อยหกสิบห้า วันแล้วก็มีภาษาสเปน ญี่ปุ่น อาร์เจนตินา เกาหลี เยอรมัน รัสเซีย จีน แล้วภาษาอื่นๆบนโลกใบนี้มึงไม่เคยเข้าใจตัวกูเลย กูต้องเป็นครูสอนภาษาที่ต้องเรียกมึงทุกวันแต่มึงไม่เคยสนใจเลย อะไร มึงด่ากูเหรอ มึงคิดว่าที่บ้านมึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ คิดว่าตัวเองเจ๋งขนาดนั้นมึงก็มาใส่เดี่ยวกับกู มานี่มาใส่เดี่ยวกูมึงแค่เด็กเมื่อวานซืนกูเคยอาบน้ำร้อนมาก่อนขนาดอีดรีมมันยังไม่กล้ากับตัวกูเลยมึงก็แค่เด็กเมื่อวานซืนจะทำอะไรกูได้
สถานการณ์ในตอนนี้มันยากลำบากมาก กองกำลังของพวกเรามีแค่ แปดสิบ คนเท่านั้น พวกเราจะทำยังไงดี พวกเราต้องไปฐานหลักและฐานที่มั่นสุดท้ายของพวกเรา เราต้องเดินทางด้วยรถถัง โอเค เราไม่มีเวลามากพอแล้ว เราไปเลย
สวัสดีครับพี่กุ้ง
อ้าว สวัสดีน้อง อะไรเหรอ
หนูเป็นแฟนคลับพี่ครับ และหนูอยากให้พี่เซ็นลายมือให้หน่อยครับ
ขอดูว่าหมวกอะไรก่อน เอ้ย หมวกคนจนนี่หว่า ออกไป
แต่ว่า
ไม่มีแต่ว่าออกไป ไป ไอ้ลูกคนจน สร้อยของกูหนึ่งเส้นสามารถซื้อบ้านมึงได้ ออกไป
สวัสดีครับตำรวจมีคนไม่ได้จ่ายภาษีครับ
เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆ ไอ้พวกจนพวกนี้ ตอนนี้ฉันต้องหนีไปต่างประเทศแล้ว หยุด อย่าขยับ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณถูกจับในคดีฉ้อโกงและหลบเลี่ยงภาษี คุณมอบตัวซะ
อ้าวสวัสดีน้องมองแบบนี้แปลว่าสนใจสินะ
ครับ
ไอ้คืออีลอนมัสก์ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกในตอนนี้ ไอจะทำการทดลอง ใช้เครื่องบินความเร็วสูงมา เป็นแท็กซี่อากาศมีคนใช้งานมาแล้ว หนึ่งถึงสาม คนน้องสนใจไหม
ครับ
แต่ไอ้ตอนที่ถึงบ้านแล้วน้องต้องโดดลงมาเอง เพราะไอ้ต้องมีคนที่มารับเองไอ้มีชูชีพน้องใช้เป็นไหม
ครับ
แต่ขอถามน้องอะไรอย่างหนึ่งบ้านน้องอยู่ที่ไหน ไอ้จะได้ไปถูก
ดรีมตื่นได้แล้ว
โอ้ ตกใจเสียงนึกว่าใคร แหม่มมีอะไรเหรอ
ดรีมน้องตุ่นหายไปไหน
จิ๊บหายแล้ว อ้าว น้องตุ่นมาแล้ว
น้องตุ่นเพิ่งเข้ามาในบ้านตอนที่ดรีมตกใจ
ว่าได้ไงอยู่ดีๆก็โผล่มา แต่ในตอนนี้พี่หิวแล้ว เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวดีกว่า โอเค แล้วน้องหิวไหม
ไม่ครับพี่
สวัสดีค่ะเราอยู่ในช่องข่าว กองทัพบกช่องหนึ่งร้อยคุณอยู่กับฉัน สุรพร ข่าวใหม่ล่าสุด กบฏโอริโอได้พ่ายแพ้ต่อรัฐบาลไทยสงครามกลางเมืองนี่หยุดลงเพราะว่ามีอาวุธปริศนาได้โจมตีทั้งสองฝ่ายจนทำให้กบฏออดิโอสูญเสียกำลังพลจำนวนมากเหลือเพียง เจ็ดสิบแปด คนจนทำให้ฝ่ายรัฐบาลสามารถโจมตีและสามารถเอาชนะกลุ่มฝ่ายกบฏได้ข่าวต่อไปดาราชื่อดังพี่กุ้งได้พยายามจะหลบหนีที่เขาได้หลบเลี่ยงภาษีและคดีฉ้อโกงตอนที่เขาจะหลบหนีไปนอกประเทศเขาได้ก่อคดีใช้รถยนต์ที่เป็นรถซุปเปอร์คาร์รุ่นใหม่ล่าสุดชนตึกจนทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้า คนและตอนที่เขาไปสนามบินเพื่อจะหลบหนีอยู่นั้นตำรวจได้บุกมาและพยายามจับกุมแต่เจ้าตัวขัดขืนใช้อาวุธปืนกล็อก สิบเจ็ด เจน สาม ยิงใส่เจ้าหน้าที่สองคนเสียชีวิตและตำรวจคนที่รอดออกมาได้ได้ทำการยิงใส่เจ้าตัวและจับกุมเขาถูกรับโทษ ห้าสิบเก้า ปีประหารชีวิตข่าวสั้นน่าสลดมีชายขายโรตีได้เสียชีวิตลงจากการเครื่องบินตกพุ่งมาตรงร้านจนทำให้เขาเสียชีวิตขอไว้อาลัยด้วยนะคะขอจบข่าวเพียงเท่านี้เองค่ะ
ในตอนนี้ CNZReturn ก็มี Discord แล้ว ให้คนมาลงผลงาน fan art ถ้าใครสนใจหรืออยากวาดก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ เอ เค เอ CNZReturn
I know this pretty girl, I wish you could have seen her. I know she got some problems, but I don't wanna leave her. And every time I see her, she